แล้วเหรอ
ไปแล้วยายอวยพรหนูหน่อย
โอ้มันว่าอะไรมาจริง
เอออวยพรให้หนูหน่อย
เออกลับไปฮีกูจะบ้าอะไรมึงเอาเอา
เอ้ายังไม่ได้อวยเลยยายยายแล้วหนูไปไหนแล้วเนี่ยเอาอวยพรหนูหน่อย
เออแค่นั้นแหละจบ
เอาขอให้อะไรเร็ว
อะไรก็ได้ไปเถอะ
เอามาอย่าอวยพรหนูก่อน
อย่าทะลึ่งเยอะไม่ชอบ
เอามั่งมีสีสุขอะไรก็ได้เอาพูดมา ยาย เร็วพูดมาพูดมา
อย่าทะลึ่งอะไรจริง
เอาเร็วๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยหนูรอให้ยายอวยพรอยู่
กวนอย่ากวน เออเถอะ
ยายอวยปุ๊บหนูไปหนูเดี๋ยวหนูจะขี่รถไปหนูไปซื้อของกินแล้วเอา
เออไปเถอะ
พูดมา
ดีแล้วไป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 
เอาอวยพรหน่อย
เออ
ขอให้อะไรล่ะ
ให้อะไร
เอาดีๆขอให้อะไร
จะให้อะไรมึงเอากูมีอะไรให้
เออยังไม่ต้องให้อะไรแต่ขอให้เป็นคำอวยพร
เออไปเถอะดีไปไปไปไกลกู
<laughs> ไม่เอาเอาดีๆเอาดีๆเนี่ยยายเป็นยาย
เนี่ยเจมอย่าจู้จี้อย่าใจไม่ดีอย่ากวนอย่ากวน
ยายเป็นเหมือนยายดวนหน่อยดิยายดวนยัง
ไม่กูไม่เข้าใจพูดไปเถอะ
เออ ให้พรอะไรหลานนะ
อืมให้ดีก็ดีไปเถอะเจมไปไกลพอ
เหรอ
จบ
มีแค่นี้เหรอ
เออ
เอาอย่างน้อยก็ให้พรหนูแล้ววะ
แต่ทะลึ่งกับมึงกับมานั่นซื้ออะไรแปลกๆมากินมั้ง
เออ